สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันในเช้านี้อยู่ เขาตาโลพัทยาครับพี่น้องครับพ้อกันมื้อนี้เช้านี้นะครับมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ ทางบอนที่ทำการแสดงนะครับ แต่ตอนนี้ขณะนี้เวลานี้ก็ประมาณหนึ่งโมงเช้านะครับพี่น้อง อากาศเย็นๆหนาวๆแดดอ่อนๆ รถทุกคัน มาฮอดมาถึงกันแล้วครับพี่น้องครับ มาถึงเขาตาโลกันแล้วนะครับนี่ บ่ว่าสิเป็นรถบัสรถคอนวอยรถ เวทีมาฮอดแล้วนะครับ โอ้ อากาศเย็นพี่น้อง เย็น หนาว มื้อนี้ก็แฮ่งใส่เสื้อแขนสั้นลืมใส่เสื้อกันหนาวลงมา เอาแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ ให้กำลังใจกับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อนะครับ เล่นมื้อแลงนี่ก็ซ้อมเบิ่งสถานการณ์ไปแต่ละมื้อครับพี่น้องครับ อีกสองมื้อสิเข้ากรุงเทพนี่บ่รู้ว่า สิจั่งใดนะครับยังให้คำตอบบ่ทันได้แต่สำหรับมื้อนี้แล้ว ได้เล่นแน่นอนครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาได้ก็มานะครับเป็น แฟนคลับ เอฟ ซี มาม่วนกัน
เรื่องเดียวก็จ่ายสองด้วยสองด้วยจ่ายด้วยเดียวก็ เออเราก็เราได้
มาฮอดแล้ว
เอา
พื้นที่กว้างขวางพี่น้อง ที่เขาตาโล พัทยาครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาจวดมายาลำเพลินนำกันนะครับพี่น้องครับมื้อแลง อาจารย์เมื่อคืนก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทางด้านหน้าเวทีเด้อแฟนเอ่อแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินเด้อนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ
ไล่ไง
ให้กำลังใจ อ่าลงตัว
เราก็รอด
ฮึ
แหวนนะพี่น้อยครับ ว่าขอยังเฮ็ด
เลาะแล้วบ่เลาะแล้ว
ว่ากำลังรอดอยู่เลยครับ
กำลังเลาะเนาะ อ่ะ
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับไปหารับมานอนแล้วครับพี่น้อง
เออไป บรรยากาศยามมื้อเช้า
มาเนาะครับเมื่อคืนนี่
เฮ้ย บ่หมานดอก
บ่มานบ่ครับ
แม่นๆก็พอได้ซื้อขนม
บ่ได้ซื้อขนม
แม่นนำทาง ให้พี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศ <coughs> รอบๆนี่แหละครับ กว้างเด้มันบ่กว้างเพิ่น ใช้ได้อยู่เดะ กว้างขวางดีนะครับ เออ เมาเงินบาทแล้วเพิ่นดับเครื่อง เอาบ่ลงง่ายติแม่ โอ้ <laughs> ของตันลงบ่ได้ โอ้ย
ลงบ่ได้ ลงบ่ได้พี่น้องลงบ่ได้เฮ็ดจั่งใดสิได้ล้างหน้าบัดนี้
อืม แม่นุ่ยได้อยู่เทิงนี้พี่น้องลงบ่ได้เลย <laughs> ค่าของของตันลงบ่ได้บ่ง่ายเนาะ
ลงบ่ได้ลงบ่ได้
<laughs> อ่ะๆ
ที่บ่อาบน้ำญ้อนหยัง
<coughs> เป็นหยังคือบ่อาบน้ำ
ลงรถบ่ได้
โอ้ลงรถบ่ได้ โอ้มีข้ออ้างเหมาะสมเนาะมีเหตุผลมีเหตุผล บ่อาบน้ำคือลงรถบ่ได้
ลงรถบ่ได้เลยบ่ได้อาบน้ำ
อ๋อ อ่ะเหตุผลเพียงพอ
จะกลับลงเด้อ
อย่าฝ่าลงเด้อลงยังลงบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับอะไรที
อืมอย่าฝ่าลงอย่าฝ่าลงแต่นี่ไปหาเที่ยงอย่าฝ่าลง <laughs>
กูปาลงยังไงพะยิ้มว่าสิมาจกเข้าจกเข้ายังรถข่อยหัวแต่ดับเครื่องนี่ว่าซั่นดอก
เออ <laughs> โอ้ผู้ใดมาเฮ็ดปืนเหี้ยวะนี่แหม วัยรุ่นฆ่ากันทิ่มปืนไว้นี่บ่ปืน ปืนนี่
ตบจักบาทเด้
เอาตบจะได้
เนี่ยเจ้าของเกิบอ่ะ
เตี้ย
ตรงเงินบ่อาทิตย์
โอ้ โอ้ได้นำมาเอาบ่
หากร
เออ
เอาขึ้นไปข้างเดียวเอ้ยบ่รู้มันนี่ไปฮอดตืลาดบางพลีสิจะลงใจตลาดกับข้าวเอาเกิบขึ้นมีข้างเดียวมันมันอยู่หน้างานติพ่อว่าซั่น
อ ม อืมอืม อืม
มันนี่ก็เลยบ่ลงไปบ่พอหาก้าวเขามาขายรองเท้าพอดีเลยซื้อ
ได้เสี่ยว
แล้วคุณนี่ไปถิ่มอยู่อาเขต
ยายเอาของออกไปน่ะ
โอ้
ยังว่ากลับมาเห็นรถแรงยังอยู่เอ้ยแล้วตนว่าซั่นเนี่ยยังว่าบอกกับยายหนุ่ยยายหนุ่ยเกิบข่อยพ่อแล้วซั่นดอก
นี่นะ โอ้ย บ่เป็นแต่เลือดตัวมันนี่แหมอืมตากแดดตากฝน
เออ ไปลงบางพลีมาเห็นเกิบข้างเดียวว่า
มา
ตากแดดตากฝนท่าเจ้าของนี่พี่น้องบ่หนีไปไสเลยแม่พุ่นโอ
ไปถอย้ไป
ถอยพ่อถอย ก็เบียดหนีจากห้านน่ะมา
อืม เนาะยังดีๆอยู่เลย
ดีๆว่าดีๆเนาะมาไปขางเดียว
โอ้ มันก็อยู่ท่าเจ้าของคือเก่า
เป็นแปลงเลยเดี๋ยวก่อนไม่ยัง
เอาเกิบนี่ฮักเจ้าของเติบเลยเดี๋ยวแต่บ่หนีไปไสเลย
เกาห้องแหน่ นั่นเนี่ยไม่เสื้อไม่เสื้อเขาอยู่นี่เจ้าจะเถียงข่อยไหม
อืม เออเออ โอ้นี่เจ้าของปืนก็ได้ โอ้ ปืนก็อยู่ท่าเจ้าของคือเก่าเว้ย
มันโหกเนี่ยหมกป้าหกตะกี้ได้เนี่ย
เกือบแม่ครัวพี่น้องเกือบเยอะบุญ
เนี่ยหมกเสื้อเขาเฮาอ่ะ
ก็ยังอยู่ท่าเจ้าของคือเก่าบ่หนีไปไสมาไส
มามันยังพอโดนตัวหลายจนเกิดเลยค่ะ ไปลงตลาดบางพีมีเกือบขางเดียวคนละเงินเจ้าของหลาย
เออ
ที่บ้านจะมาจอด
มาปีนี้ยังจำเกือบเจ้าของได้คือเก่าอยู่
ของน้ำอยู่นี่
โอ้มันฮักเจ้าของเติบอยู่บ่หนีไปไส เนาะ เอ้ย
ช่วงนั้นก็ว่าเก็บอ่อนเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ <laughs>
เป็นอย่างไร
สายน้ำมันบ่นี่ โอ้ยตากแดดตากแดดหนาวหนาว ต้องได้เพิ่งแดดครับพี่น้องครับมันหนาว เอ้ยอากาศเย็นหลายพี่น้อง รถเวทีกำลังตั้งลำพี่น้องครับ อ้าวคนเฮามีลืมบ้างละ ขวาขวาว่าติ
เอาเนี่ย
คกมือซ้ายไว้ไว้อยู่ขวาขวาว่าติ
อาเดนขวาอยู่ใส่
<laughs>
บอกเขายังดีไปทั้งขวาวันนี้มาของ
เออ คนเฮามีเบอร์มีลืมกันบ้างแหละกะซั่นมันสิซนฝาบ่ <laughs> ป๊าดอากาศเย็นไหมลมมาวีวี ลมพัดมาวีวี
เจ้าขับว่าเป็นเองแต่ก็ต้องมาเมามาก
วีวี วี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 
จังหัวยังใส่
<laughs> อ๋อยังพอได้ที่ติดรถไหม
เออยังสั่นละมองนี้ละแมนเลยแหละ
เออ
เออสั่นเป็นแมน ลงไป
อืม อันยังบ่เที่ยงอีลาออกเด้อ <laughs>
เออส่งบิดบิดจากน้อยวะเอาเนี่ย
อืมเอาไหมก็ได้ไหมก็ได้
แม่เปิดประตูเนี่ยนะออกเลย ขับเองเลย
<laughs> มันบ่ตรงบ่ตรง
เออ คนตรงนี้ก็สลับเป็นมา
ป้าคือมีครูหน่อยมาเฮียงกันบัดนี้ นี่แม่
<laughs>
อ้ายเกือบผู้ใดมาเฮียง
เอาโซ่ฮอด
ของเจ้าต้นน่ะของเจ้าต้น
ออก มันออกลูก
มันก็สิมีลูกตัวเนาะ มันก็หาหม้องเพิ่งพาอาศัยมันก็แต่
บ่มีหมู่ดิ
เอาลูกเอาผัวตัว
ว่าเข้าใจไรหัว เข้าใจ
มันตาหักไหมล่ะ
อืม
ตะเลียกตนแม่พอโดน
เข้าใจครับ
ก็สิหาผู้เลี้ยงผู้เกียรติตัวได้ผัวมาจะได้ลูกตัวเนาะ ทั้งว่าปล่อยทิ้งมันแต่ปีนึงเนาะ
อาทิตย์ก็ว่าเป็นเลี้ยงเป็นล้าวเนาะ
อ๋อ
ขาขาวๆ
<laughs> ปล่อยทิ้งไว้แต่ปีนึงเลย ตัวสิมาพ้อกัน มันก็หาผู้เลี้ยงผู้เกี่ยวผัวตัว
ไปลงบางพี่ไหนว่าขอข่อยเนี่ยพ่อ
ได้ลูกได้เต้ามาตัวเนาะ
เปิดท้ายเอาถังเขากับถังน้ำลงด้วย
เอาขึ้นไปน้ำเดี๋ยวให้เลือดตัว
อืม
น้ำให้เลือดตัว ตาถ่ายกันว่าเจ้าของกลับขึ้นมาเนาะ
พาจนฮอดกลับขึ้นมา
เออ ยังว่าถ่ายยังว่าเจ้าของกลับขึ้นมาไหมยังว่าไปใส่อยู่
แม่น
ถ่ายข้างถ่ายแน่ปะหนู
ถ้าตั้งปีกว่าๆซั่วสิมา
ก็รู้ว่าจะได้มาอยู่ของบ้านอยู่แล้ว
นั่นเนาะ ในระหว่างที่ท่าก็สิหาผู้อาศัยให้เพิ่งตัวก็เอาผัวตัวเนาะ
ไปเฮี้ยงกันต้องร้องอยู่เนี่ย
วันนี้เล็กน้อยก็บ่มีหมู่บ่เนี่ย
มันเอาผัวก็สิได้ลูกตัวนี้ลูกนี่นี่น่ะ
บ่เพิ่นนี่ก็บ่มีหมู่ซะดอกเลยมาอยู่นำ
อืม
มาเลี้ยงทั้งสองกัน
โอ้นี่เด้อนี่นะคะระวังนะคะตะพวง
โอ้
ปวดแตก
เออเออเอออย่าย่างไปเหยียบเด้อ
อยู่นะจ๊ะ
อืม
ได้นะ
หาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า นำพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าอยู่ที่เขาตาโลพัทยาครับพี่น้องครับ ที่ทีมงานเราจะเปิดทำการแสดงกัน ก็ฝากไปถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ใครก็อย่าลืมให้กำลังใจได้พี่น้องเด้อนะครับ บ่รู้ว่าอีกสองมื้อข้างหน้า สิจั่งใดนะครับก็รอฟังข่าวไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับพ้อกันในคลิปหน้าครับ